สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOSZA THAILAND สำหรับ EP นี้ผมพามาดู Suzuki อะไรนะ
GSX S150 ครับ
GSX S150 นะครับเขาบอกว่าเป็นรถนอกกระแส เดี๋ยววันนี้พามาดู GSX 150 ดีกว่าว่ามันมีอะไรจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไง แล้วของแต่งหายากไหมสำหรับรุ่น GSX S150 นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับ ชื่ออะไรนะครับ เอาอีกทีหนึ่ง
ชื่อพุทธครับ
พุทธนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้เป็น
GSX S150 ครับ เขาพูดนะว่าเป็นค่ายคนบ้า
ใครคนบ้านะ
Suzuki
ซู
ครับผม
รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม เอาขอราคาเลย
ราคามือหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทครับ แต่ว่ามือสองจะถูกอยู่ประมาณ
80,000
40,000 จะโดนคันนี้ก็จะโดนทักว่าเป็นรถ
รถอะไร
เหมือนคลาสตัว 300 เพราะว่าทรงมันใหญ่ เป็น naked ที่ทรงมันใหญ่มาก สำหรับหลายๆมุมหลายๆคนนะ ที่เห็นกัน
โอเค
ของแต่ง
คันนี้เครื่องยนต์อ่ะกี่ซีซีนะคันนี้
150 ครับ
150เลยแล้วเป็นไงบ้าง feeling การขับขี่
สบายครับ แล้วก็แรงผมแบบ
แรงไหม
แรงแรงครับ
เคยลองวัดกับ R15 ไหม
เคยอยู่ครับ ก็มี
เป็นไงบ้าง
ตามเลยครับ ตามแต่ว่าเกือบแซง
เราตามเขาหรือเขาตามเรา
เราตามเขาแต่ว่าเกือบเหมือนจอดตูดเลยครับ เพราะว่าของเรามันเป็นทรง naked ด้วยไง ซึ่งแบบลมมันตีตัว มันก็เลยแบบอาจจะมีไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันก่อนว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
มีเปลี่ยนโจชุมนเป็นปั๊มครับ Racing Boy
เป็น ปั๊ม Racing Boy โอเค
ครับผม แล้วก็มีเป็นแฮนด์
เป็นแฮนด์
7 speed แฮนด์ทรง street ครับ
นี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนใหม่ครับให้
แฮนด์เดิมมันจะอยู่ลักษณะประมาณ
แฮนด์เดิมมันอยู่ประมาณนี้เลยครับ สูงมาก
สูงสูงเลยใช่ไหม
สูงเลย ผมไม่ มันไม่ชอบมันแล้วมันสั้นด้วย มันสั้นอยู่ประมาณนี้เอง
โอเค
แฮนด์สูงแล้วก็สั้น
มีอะไรบ้าง
การ์ดแฮนด์ครับ กับกระจก
การแฮนด์ กับกระจก ครับผม
แล้วก็มีปลอกแฮนด์โนมิโน
ปลอกแฮนด์โดมิโนนะ โอ้ เดี๋ยว
แล้วก็มีก้านผมเปลี่ยนใหม่สองข้างเลยเป็น
ครับผม
RCB
ราคาเท่าไหร่ครับการเนี่ย
350 ครับ
การ350นะ ก็เผื่อแบบน้องๆคนไหนที่กำลังเล่นตัวนี้อยู่จะได้แบบรู้ราคาไปด้วย โอเคครับผมต่อเลยครับ
มีสายระฆังทองครับ
สายระฆังทองตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มา 350 ครับ
350นะ ครับผม
แล้วก็มีชิว
ชิว
เป็นชิว Z 300ทรง Z8 ซึ่ง
อ้าว ทำไมเป็นชิวแค่300อ่ะ
เพราะว่า ของเดิมสูตรมันไม่มีครับ มันแบบล้นๆเลย ซึ่งมันไม่มีของตรงรุ่น มันก็ต้องแปลงเจาะเอา
อ๋อโอเค
เพราะว่า
ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่
คนในกลุ่มซูก็ถามกันหาอยู่เยอะว่าซื้อจากไหนกันอยู่
ครับผม แล้วก็มีอะไรบ้าง
มี เป็นกาดแฮนด์ไอ้กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำตรงรุ่นครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
1,500ครับ
1,500
ใช่ แต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงมากตัวนี้แข็งแรงผมบอกเลย
อันนี้เป็น
ของแมสครับ
ของแมสนะ ก็อันนี้ต้องบอกชื่อรุ่นหน่อยเพราะแบบยังไงล่ะของแต่งมันหายากครับ
ใช่หายากรุ่นนี้ครับแบบ อาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสียของซูเลยก็ได้
เนี่ยเราก็พยายามบอกไปด้วยบอกชื่อเผื่อคนที่เขาดูอยู่เล่นอยู่จะได้ไปตามหาไง
ได้ครับ
ครับผมต่อเลย
มีอาชีพจุดเล็กๆเลย จุกลม
จุกลม
Racing Boy
ครับผม
ตัวนี้แพงนิดนึง750อันนี้คือก็ของแต่งได้เหมือนกัน seven speed
ที่ใส่
แน่นเอียดเลย
โอเคครับผม
ตัวนี้มัน450
ครับผม ก็มีปีกอะอะไรเนี่ย
ปีกอ๋อนี่ปีกติดรถยนต์ครับ ได้มัน100 กว่าบาท
คืองาน handmade น่าจะเยอะนะคันนี้
ใช่โอ้คันนี้ส่วนมากเน้นของ ข้างนอกมา
งานสร้างงานแต่ง
แล้วก็มีกันรอยถังอันนี้
ทำไมนินจา
ผมว่าเราผมไม่โอเคมันนุ่มดีไงมันแบบนั่นด้วย
โอเคครับผม
แล้วก็ มี กันรอยแต่ว่ามันเก่าแล้วก็จะเปลี่ยนอยู่
โอเค
อันนี้ได้100 กว่าบาท
ครับผม
เฮ้ยอันนี้ผมมีอะไรจะบอกเคยเห็นพวกเวฟไหม คันนี้มี Suzuki ทำมาให้
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
คืออันนี้คือของเดิมใช่ไหม
ของเดิมเลยครับ
เฮ้ย
พี่มีอะไรตกใจมากนี้อีก
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
ผมไม่รู้เหมือนกันผม
เฮ้ยรถตรงนี้เขาไม่มีข้างหลังเลยนะ
ใช่
เฮ้ย ครับผม
แล้วนี่พี่อีกชิ้นหนึ่งพี่ตกใจอีกแน่ๆมีคันสตาร์ทตีน
นะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเขาสตาร์ทมือกันแล้ว กันแดดหมดเลย
ใช่ครับเหมือนเขาบอกว่าเหมือนปกติเขาส่วนมากที่เห็นทำกันเขาทำเป็น touring กัน
เฮ้ยอะไร
ผมแบกแนวทำ street
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ ครอบเหรอครับเนี่ย
ครอบ swing arm ครับ
คือตอนอันเก่าคือมันเป็น
ตรงอย่างนี้เลยยาวเลย
อ๋อครับผมก็เลยรอครอบเข้าไป
ใช่
ให้มันดูใหญ่
ให้มันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็มีไทสั้นของแมสเหมือนกัน
ไทสั้น
รุ่น
ตำรวจจับไว้เลยเนี่ย
ไม่จับครับแต่ว่ามันขึ้นสูงจน
มันขึ้นสูงมันมองไม่เห็นไง
ไม่โดนไม่คันนี้ไม่เคยโดนนี่เลย
จริงเปล่า
จริงคันนี้ผมไม่เคยโดนตำรวจเลย
โอเค
แล้วก็มีเป็นท่อ
ท่อ
โยชิ R77 เขาเนี่ยเขาบอกว่า Suzuki อ่ะให้ใส่โยชิเพราะมันวิ่ง
อันนี้ตรงรุ่นไหมครับเนี่ย
อันนี้คอตรงรุ่นเลยครับอันนี้แต่ว่า อันนี้มันมีเซ็นเซอร์ท่อด้วย
ครับผม
ซึ่งไม่แน่ใจว่า R15 มีหรือเปล่า ส่วนมากผมเห็นไม่ค่อยมีราคา150แต่ค่านี้มีงงเหมือนกัน ตอนแรกผมเนี่ยตอนแรกมีขาตั้งคู่ด้วยแต่ผมเอาออก
มีขาตั้งคู่ด้วย
ใช่แต่ผมเอาออกไปแล้ว
เฮ้ยโอเคนะมีขาตั้งคู่ผมยังอยากมีเลยแต่ไอ้ที่ไม่เข้าใจไอ้ตรงนี้แหละเนี่ย เนี่ยมีทำไม
แร item ครับอันนี้
มีทำไม โอ้โห
ของแต่งก็นี้ก็ไม่มีเยอะคันนี้ผมมีอะไรจะบอกคันนี้รอบตัดอยู่ 13,000
รอบ 13,000 เลยเหรอ
รอบตัดที่ 13,000 ทุกเกียร์ครับเดี๋ยวเปิดไมค์ให้หน้าไมค์ดูดีกว่า นี่กุญแจก็เป็นอย่างนี้แหละ เฟี้ยว เขาบอกว่าซูเป็นรถที่เครื่องทน
แต่จอสวยนะ
ใช่ครับผม
จอสวยนะผมชอบนะ
เป็น L มันอองแบบสว่างด้วยตอนกลางคืนเห็นชัดมาก
สวยกว่าจอรถผมอีก ไหนขอฟังเสียงเนี่ยเปิดได้
ได้ครับผม
ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้นะครับผม เราเกรงใจ โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วแนะนำหน่อยสำหรับคนที่เล่น GSX S150 เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ครับผมนะ
ครับผม
ในค่าย Naked อ่ะผมว่าเครื่อง ของซูอ่ะโอเคแต่ไม่ได้ว่า ค่ายอื่นไม่นะแต่ว่าเหมือนว่าเครื่อง เขาทำมาดีพอสมควรซึ่ง ผมอ่ะเป็นคนที่ขับรถว่าเร็วไม่เร็วแล้วผมอ่ะขับรอบตัดทุกวันรอบแบบเกือบตัดทุกวันไง
ครับผม
แบบเครื่องไม่มีปัญหาเลยไม่ดังด้วยขับมาจะ 30,000 โลแล้ว ซึ่งมันก็โอเค
โอเคใช่ไหม
ใช่ราคามันถูกด้วยสำหรับคนที่มือใหม่อยากขับพวกคาร์110แต่งบไม่ค่อยถึงใช่ไหม
ครับ
ผมแนะนำเป็นพวกนี้ก็ได้เพราะว่าราคามือสองมันถูกมาก แบบราคาที่เอื้อมถึงได้ ราคาอยู่ 30,000 ต้นๆถ้าใครอยากสนใจเล่น นะครับ
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถรุ่นนี้เลยก็ให้น้องเขานำไปเอามาให้ดูครับว่า บางที รถนอกกระแสมันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับ GSX S150 อะ สำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้มันก็โอเคนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องอะไรลืมชื่อฮะ
วุฒิครับ
วุฒิ ขอบคุณน้องวุฒิด้วยครับที่ให้เรามาถ่ายรีวิว ก็คลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ